สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องนิวเคลียร์นะคะ ที่พัสมนคลินิกสาขานครปฐมนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ น้องนิวเคลียร์ก็มาดูอาการนะคะ เสริมหน้าอกครบ ยี่สิบสาม วันแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องนิวเคลียร์
ปกติเลยค่ะ
เจ็บไหมคะวันนี้
ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ไม่เจ็บไม่อะไรเลย
ใช่แล้วก็แผลหายไวมากด้วย
อันนี้ทำเป็นของ motiva ship นะคะ เป็นรุ่น เอ่อฝังชิปนะคะ ตัวนี้ก็ข้อดีคือซิลิโคนนิ่มเป็นพิเศษ แล้วก็มีตัวชิปไว้สแกนข้อมูลได้นะคะ แล้วก็ Motiva นี่เป็นเอ่อซิลิโคนที่ผ่านอย.นะคะ แล้วก็มาจากเกาหลีนะคะ ปัญหาแบบน้อยเลยแทบจะไม่มีตั้งแต่ทำมานะคะ อันนี้น้องนิวเคลียร์ก็ทำขนาด สามร้อยแปดสิบ นะคะ ซีซี นะคะ ก่อนทำเนี่ยมีการปรึกษาคุณหมอเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึก
ก็ทำตามที่หมอแนะนำทุกอย่างแผลหายไวทุกอย่างไวหมดเลย ใช่
หมอให้คำแนะนำเป็นยังไงบ้าง ตอนวัดไซส์อะไรเงี้ยค่ะ
หมอก็บอกว่าให้ทำพอดีพองามเดี๋ยวตอนใจเราอยากได้ใหญ่กว่านี้แต่ว่าแค่เนี้ยพอแล้ว
อืม
พอออกมาแล้วก็คือพอเพราะว่ามีเนื้อนมอยู่แล้วใช่
ค่ะ ออกมาก็ทรงสวยเนาะ ใส่สภาพเป็นไงบ้างหลังทำ
ดีเลยค่ะ
ดีเลย
ขนาดยังไม่ครบเดือนแต่คือเราใส่แล้วก็แบบคนทักว่าแบบทำไมไม่เป็นก้อนไม่เป็นอะไรเลยอย่างเงี้ยนมนิ่มไวมาก
ค่ะ แล้วมีเพื่อนๆเห็นบ้างหรือยังคะ
เห็นหมดแล้ว
เป็นไงคะเพื่อนๆบ้าง
ตอนแรกก็จะไม่ทำกันพอเห็นเราฟื้นตัวเร็วก็คือจะมาทำที่นี่
<laughs> ก็ได้ให้น้องนิวเคลียร์ฝากถึงคนอยากทำศัลยกรรมหน้าอกแต่กลัวเจ็บหน่อยค่ะ
อืม ก็ไม่ต้องกลัวเจ็บเลยค่ะ สองวันก็คือเดินได้แล้วปกติเลยไม่ได้ไม่ใช่รถสิบล้อทับแน่นอน
<laughs> ค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากสนใจเสริมหน้าอกนะคะ ก็ติดต่อมาทางเพจพัสมนคลินิกได้เลยนะคะ ทางเพจเราก็มีแอดมินนะคะ คอยตอบรับให้บริการนะคะ พี่นิวสวยจังเลย น้องโบธัญญาทักมานะคะ ก็อันนี้เป็นทรง motiva ship นะคะ ขนาด สามร้อยแปดสิบ ซีซี นะคะ สนใจอยากมีนมนะคะ ทักมาด่วนเลยนะคะ ทางเพจพัสมนคลินิกนะคะ หรือว่าทาง line แอดของพัสมนก็ได้นะคะ หรือใครอยากสอบถามเกี่ยวกับข้อมูลการเสริมหน้าอกสามารถโทรทางสาขานครปฐมค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดสี่เจ็ดสี่ นะคะ หนึ่ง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  นะคะ แล้วก็สาขาเพชรบุรีนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด นะคะ สอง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  นะคะ ก็ ยินดีนะคะ ให้คำปรึกษานะคะ ทุกเรื่องเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องนิวเคลียร์มากนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเสริมหน้าอกนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ